สามเครื่องสามตายวันนี้เหมือนเดิมครับ ทั้งตู้ปลาทั้ง Montech เอ็กซ์ ทู ทั้ง Suprim เดี๋ยวมาดูทีละเครื่องว่ามีอะไรบ้าง ตู้ปลาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ เดาๆในใจวันนี้กี่บาทเครื่องนี้ เครื่องนี้ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท เป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen สิบ นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ เป็นตัว หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ มาพร้อมกับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Brilliant นั่นเองครับ สามารถใส่เป็น สามสิบสอง จิกได้นะ คุยที่แอดมินได้เลยนะครับ เอ็ม ทู ครับ เป็น NVMe ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก จาก Harrison Read Write ที่ สามพัน เมกนั่นเอง แรงจริงๆครับสำหรับ เอ็ม ทู ตัวนี้ เมมบอร์ดเป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar ครับ มาพร้อมกับการ์ดจอครับ เอ็ม เอส ไอ GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ เป็นตัว หก จิก สอง พัดลม Power Supply ครับ Xigmatek หกร้อย วัตต์ เคสตัวนี้เป็นของ Tsunami Vision หนึ่งสองหกสอง หรือว่าตู้ปลานั่นเองครับ เปลี่ยนไฟได้ตามนี้พัดลม สี่ ตัวในเครื่อง ฝาข้างหน้าเป็น Tempered Glass ฝาข้างเป็น Tempered Glass จบไปในงบ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ ปิดไฟได้ด้วยนะ เปิดไฟคืน ถ้ากลัวเมียด่าอะไรเงี้ยนะครับผม ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง ประกัน สาม เดือนนะ ตามนี้แต่ว่าการ์ดจอสภาพกริบแน่นอน ตามนี้ เล่นกงเล่นเกมอะไรหายห่วง หมื่นเจ็ดพัน เราได้ตู้ปลาด้วย ต่อมาเซตนี้ <coughs> เซตนี้ไปไม่ถึง หมื่นห้าพัน ครับ stop อยู่ที่ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้อะไรบ้างครับ ซี พี ยู ครับ Ryzen ห้า สี่หกห้าศูนย์ จี Pro ครับ เป็นตัว หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ Onboard Vega เจ็ด ครับ จาก เอ เอ็ม ดี นั่นเองนะครับ แล้วก็โทษครับ <coughs> แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ ครับ บัส สามพันสองร้อย จาก Brilliant ครับ เอ็ม ทู ครับ NVMe สองร้อยห้าสิบหก จิก จาก Harrison Read Write สามพัน เมก ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เมมบอร์ดเป็น เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม จาก เอ็ม เอส ไอ นั่นเอง Power Supply Xigmatek หกร้อย วัตต์ เคสเป็นของ Montech เอ็กซ์ ทู นะครับ ตัวนี้ปิดไฟได้ โดยที่พัดลมยังทำงานอยู่ เปิดไฟได้ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนสีไฟได้นะครับสำหรับเคสตัวนี้ ตะแกรงดักฝุ่นอยู่ข้างบนตามนี้นี่ตะแกรงดักฝุ่นเป็นแม่เหล็กนะครับ อย่าไปถอดออกนะ มันช่วยได้ในในเรื่องของการกรองฝุ่นดักฝุ่นอะไรเงี้ย หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เราได้จอด้วย จอตัวนี้เป็น Cooler Master ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ Full เอช ดี หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ คือ resolution ของจอตัวนี้ ของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาว และที่สำคัญเซตนี้มือหนึ่งทั้งหมดประกัน สาม ปี ไม่มีมือสองผสมเล่นเกมได้ประมาณหนึ่งตัดต่อ เอ ไอ ออกแบบได้นะครับ เอาไปทำงานทั่วไปตอบแชทแอดมินตอบเพจค้าขาย ไลฟ์สดขายของว่ากันไปเครื่องนี้จบ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ของใหม่ทั้งหมดนะ ประกัน สาม ปี ต่อมาอีกเครื่องหนึ่งเซตนี้สเปคเดียวกันเนี่ยตัวนี้เลย หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากันนะ แต่ได้จอโค้ง เอ็ม เอส ไอ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ตามนี้นะครับผม เคสเป็นของ Suprim อ่ะโอเค จบตามนี้นะครับผม อ่ะโอเค ใครชอบคลิปนี้ฝากไปด้วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไปที่ BossPC ครับ